เขมรพม่า บ่ผ่าน เรื่องการปกครองประชาชนให้มีความสุขนะ เพราะฉะนั้นแล้ว เฮามาอาศัยเพิ่นอยู่นั่น คือผมว่าล่ะ เฮ็ดให้เพิ่น เจ้าบ้านเพิ่นฮักเพิ่นแพงดีกว่า เฮาอย่าสิไปแสดงความก้าวร้าว หรือไปมีอคติอิหยังกับเพิ่นนะ ผมเห็นหลายเด้ เขามาด่าเขาเจ้าในโซเชียล แต่ทั้งที่จริงตัวเจ้าของก็เฮ็ดงานอยู่ในไทย
สวัสดีครับ อยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนๆได้ฟังคลิปไตเติลตอนต้นคลิปเนาะผมเปิดให้เพื่อนๆฟังนะครับ แล้วก็ใส่ซับให้นิดนึง ก็คือพี่คนที่พูดเนี่ยแกบอกว่าแกเป็นลูกครึ่งนะครับ ไทยลาวนะครับ แกพูดถึงเรื่องคนลาวนะครับผมดราม่ากับเจ้าหน้าที่ไทยนะครับ หาว่าเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยห้ามแต่คนลาวค้าขาย คนลาวเนี่ยมาแย่งอาชีพคนไทย ก็คือจริงๆมันมี 2 คลิปนะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ถ้าเกิดใครอยากดูนะ ไปดูที่ TikTok ของแกเองนะครับ ก็ขออนุญาตขอบคุณแล้วกันนะครับ เพราะว่าก็อยากเอามาพูดให้คนลาวที่ติดตามผม แล้วก็คนไทยที่ติดตามผมให้ฟัง เดี๋ยวจะมีคลิปเต็มให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังคลิปเต็มขออนุญาตพูดให้เพื่อนๆฟังก่อน เดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันนะครับ ก็คือพี่คนนี้แกพูดถึงดราม่าเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ย ไปจับคนลาวนะครับ ที่แย่งอาชีพคนไทยนะครับ เกี่ยวกับ การค้าขาย ไม่ว่าจะขายอะไรก็แล้วแต่ ห้ามขายของหน้าร้านนะฮะ ห้ามแย่งอาชีพคนไทย โดยเฉพาะอาชีพตัดผมเสริมสวยอะไรเงี้ยมันหลายอย่างมันหลายหลายอย่าง ถ้าคนลาวอยากรู้จริงๆอ่ะลองถามคนไทยให้เขาค้นหาดูให้อาชีพสงวนของคนไทย ที่คนต่างชาติไม่สามารถทำได้ ประเด็นมันมีตรงที่ว่าคนลาวเนี่ยคอมเมนต์หาแกหรือว่าส่งข้อความหาแกบอกว่า <coughs> แล้วทีพวกแขกเขมรพม่าที่ขายของในไทยอ่ะทำไมถึงตำรวจถึงไม่จับทำไมถึงจับแต่คนลาว อันที่จริงเขาจับทุกประเทศนะ เพียงแต่ว่าพอคนลาวถูกจับก็โวยว่าตัวเองถูกจับ พี่คนนี้เขาก็บอกไว้ดีๆนะครับว่าจริงๆอ่ะประเทศไทยเขาไม่ได้กีดกันหรอกนะ แต่คุณก็ต้องศึกษาก่อนว่าอาชีพไหนที่ประเทศไทยเขาสงวนไว้เฉพาะเจ้าของประเทศ ถ้าเกิดว่า คุณอยากขำอะไรก็ทำอยากขายอะไรก็ขาย ประเทศผมก็เจ๊งหมดแล้วครับผมนะฮะคนไทยไม่ต้องมีอยู่มีกินกันพอดีนะฮะขนาดทุกวันนี้นะครับขนาดทุกวันนี้นะครับ ขายของออนไลน์กันพรึมครึมครึมเนี่ยยังไม่อยากจะพูดเลยนะผมพูดตรงๆเลยนะเอาผมพูดตรงๆเลยนะ คนลาวที่ขายของออนไลน์นี่ก็ผิดนะครับ เอาจริงถ้าตำรวจจะจับเนี่ยผมได้บอกให้เลยเจ้าหน้าที่ไทยแม่งโคตรใจดีที่สุดแล้ว ใครจะมาดราม่าเนี่ยพวกคุณแค่เหมือนที่พี่เขาบอกเลยนะครับสงบปากสงบคำนะฮะอยู่ในที่ที่ตัวเองควรจะอยู่อยู่เงียบๆทำไปรู้ว่าตัวเองไม่ใช่คนไทยนะครับผมก็คือเหมือนว่า อย่าปากดีปากเก่งนั่นแหละ ทำไปไหนทำได้ก็ทำไปอันไหนทำไม่ได้อันไหนเขาบอกให้พักก็ต้องจะพักนะครับ เหมือนที่พี่เขาพูดเลยเขาพูดได้ดีมากเลยนะฮะจริงๆผมไม่มีอะไรแทบจะพูดเลยแต่ก็นั่นแหละ พอโดนจับ เขามาด่าเจ้าหน้าที่แล้วทีพวกแขกพวกเขมรพวกจีนค้าขายในเมืองไทยคือพวกเนี้ยเขาไปทำเอกสารมันเรียบร้อยจริงๆไทยเนี่ย แม่งโคตรเสรีที่สุดแล้วจริงๆนะถ้าพวกคุณยอมไปจดทะเบียนยอมเสียภาษีนะ พวกคุณค้าขายได้เลยแต่ว่าก็ต้อง ดูว่าอาชีพนั้นนะพวกคุณทำได้ไหม นะฮะ ก็เดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูนะครับเป็นคลิปความยาวประมาณ4นาที นะฮะไปดูกันครับผม
ครับ สบายดีพี่น้องทั้งฝั่งลาวเฮาแล้วก็สวัสดีพี่น้องทางไทยเฮาเนอะ คลิป ลงไปกับบ่ได้อิหยังมากมายดอกมันเปิดขึ้นฟีดบาดนี่มีคนเข้ามาคอมเมนต์แบบหลายเลย แล้วก็ยังมี บางคนนะยังบ่มื่นหูมื่นตาแต่ส่วนใหญ่เขาสิเข้าใจแหละที่ผมลงคลิปไปเพื่อ ผมอยาก เตือนพี่น้องที่มาเฮ็ดงานอยู่ไทยนะว่าเฮาลงโซเชียลนะ เฮาอย่าไปเว้าหรือไปเฮ็ดหยังที่มันสิบ่ดีมันอันตราย <coughs> เฮามาอยู่บ้านเพิ่นเฮาก็อยู่แต่หมอแต่แม่คนฮักคนแพงดีกว่า แต่ยังมี บ่กี่คนเด้อที่มาคอมเมนต์ เว้าบ่ดีใส่ข้อยแต่ว่า TikTok มันบล็อก ความเห็นไว้แต่ข้อยสามารถเห็นผู้เดียวเจ้าของช่อง สามารถเข้าไปเบิ่งได้ <coughs> เพิ่นมาคอมเมนต์เหมือนประมาณว่าน้อยใจ ว่า มีแขกไปเลาะขี่มอไซค์เลาะขายผ้าปล่อยเงินกู้ อิหยังเพิ่นเว้าไปนะ ก็ยังเฮ็ดได้ พม่าขายผักในตลาดก็ขายได้แต่ว่าคนลาวเฮ็ด คือบ่ได้ ไทย รังแกแต่ลาวอิหยังประมาณนี้ <coughs> อย่าไปคิดแนวนั้นครับผมเว้าตามตรงบ่ว่าประเทศใดก็เฮ็ดได้เบิด ถ้าเจ้าเฮ็ดถูกกฎหมายก็รอดไปถ้าเฮ็ดผิดกฎหมายเขาก็จับก็ปรับนะครับ มื้อหนึ่งเจ้าอาจสิถูกเขาจับก็ได้ถ้าเจ้าแอบเฮ็ดโดยที่บ่ถูกต้องแค่นั้น แต่ไอ้คลิปต้นเรื่องนั้นเจ้าหน้าที่เขาดีเด้เขาเข้าไปเตือนบ่แม่นว่าเขาเข้าไปจับเลยเขาไปเตือนนั่นน่ะ ซึ่งหายากนะครับประเทศใดที่จะมีน้ำใจ ที่ดีแบบนี้นะคือไทยนี่โอ้ผมบอกซื้อไปหาซะ เพราะว่าเขาปกครองโดยศีลโดยธรรมนะครับ ปกครองบ่แม่นว่าเขาใช้อำนาจฟันฟันฟันเอาคือจั่งทางเฮาบ่ได้เด้ อยู่ไทยมันคนละอย่างนะครับฟังทางเฮาบอกว่าเขาบ่มีเตือนเดี๋ยวหรอกครับ มันนี่มันนี่ ผู้ใดก็เจ้าเฮ็ดผิดนะมันนี่อย่างเดียวเลยครับ สิมาเตือนกันคือจั่งซี้โอ้ย ไปหาเอาโลด ประเทศภูมิภาคใกล้เคียงกันนี่ ผมกล้าเว้าเลยว่า เรื่องความดีในการปกครองบ่มีไผสู้ไทยครับ ลาว เขมรพม่า บ่ผ่าน เรื่องการปกครองประชาชนให้มีความสุขนะ เพราะฉะนั้นแล้วเข้ามาอาศัยเพิ่นอยู่นั่น คือผมว่าล่ะเฮ็ดให้เพิ่น เจ้าบ้านเพิ่นฮักเพิ่นแพงดีกว่าเฮาอย่าสิไปแสดงความก้าวร้าว หรือไป มีอคติอิหยังกับเพิ่นนะ ผมเห็นหลายเด้เขามาด่าเขาเจ้าในโซเชียลแต่ทั้งที่จริงตัวเจ้าของก็เฮ็ดงานอยู่ในไทย ผมรู้ผมเห็นเบิดแหละ นะ <laughs> เพราะว่าทุกมื้อนี้ผมก็ยังติดต่อกับ พี่กับน้องผมทางพู้นผู้นั้นผู้นี้มาเฮ็ดงานอยู่พู้นเด้อ หำเอ้ยบางคนก็ เอิ้นข้อยแบบ พ่อใหญ่จั่งซี้นะเอิ้นลุงแหน่ก็มีนะเด็กน้อยบางคนลุงผมมาเฮ็ดงานอยู่หั้นอยู่นี่เด้อ เหมือนกับแบบว่าพี่น้องทางฝั่งพู้นเขาก็ฝากผมเบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งจั่งซี้นะ ถ้า ผมไปเห็น เขาเว้าแล้วผมก็ไปส่องเบิ่งถ้ามันเป็นละแวกใกล้เคียงบ้านเมืองผมจั่งซี้ผมก็ให้ ลูกหลานนั่นแหละไปบอกไปเตือนอย่าสิไปหาเฮ็ดแนวบ่ดี แต่ส่วนใหญ่แล้วลูกหลานผมก็นิสัยดีกันเบิดซุคนนะเขาก็ ทำมาหากิน อย่างสงบเสงี่ยมนะบ่แม่นว่า เห็นอิหยังบ่ดีก็ด่าไว้ก่อนจั่งซั้น <laughs> อย่าไปแท้ๆเด้อ ฝากไว้แหน่พี่น้องซุผู้ซุคนเด้อ <coughs> มาอยู่บ้านเขาเราต้อง ทำให้เขารักจำไว้
ก็นั่นแหละครับผมเป็นคลิปที่พี่เขาพูดนะจริงๆคลิปที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย เป็นคลิปที่ ต่อจากคลิปแรกที่แกพูดนะครับผมคือคลิปแรกที่แกพูดเนี่ยก็มีคนลาวเข้าไปส่งข้อความหรือว่าคอมเมนต์ถามแก นะครับ บอกว่าเกี่ยวกับประเด็นที่ เจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยมาจับทำไมถึงจับแต่คนลาวนะที่แขกที่เขมรที่อะไรพม่าทำไมไม่จับเขาจับครับผมเพียงแค่เราไม่เห็นเท่านั้นแหละครับผม ก็อยู่ที่ว่าตอนที่เขาจับตอนที่เขาทำงานพวกคุณจะดูหรือเปล่าจะเห็นหรือเปล่า นะฮะจับหมดเหมือนกันนะครับคนไทยอ่ะ แต่ผมไม่รู้ว่าลาวยังไงนะคนไทยนะครับไปทำงานที่ลาว นะฮะ ก็มีอาชีพสงวนนะแต่ว่าเพียงแค่ว่ารัฐบาลลาวขาดการสื่อสารเฉยๆแต่ผมก็ไม่รู้นะผมก็เห็นเวียดนามขายของเต็มประเทศเลยนะฮะจีนก็ขายของเต็มประเทศเลยนะ ลาวเขามีกฎนะ แต่กฎเนี่ยใช้ได้เฉพาะกับคนไทยจริงๆเช่นคนไทยไปเที่ยวบ้านแฟนเนี่ย นะคนไทยไปเที่ยวบ้านแฟนเนี่ยแม้กระทั่งพี่คนนี้นะแกเป็นลูกครึ่งคนลาวนะเกิดที่ลาวเลยนะแกบอกแกเกิดที่ลาวเลยนะ ขนาดกลับไปนอนที่ลาวอ่ะ ยังจะเอาตำรวจมาจับแกเลย <laughs> ยังจะเอาตำรวจมาจับแกเลยต้องให้ญาติพี่น้องกันเป็นขโยงไปบอก คือบางทีกฎแม่ง ไร้สาระก็ทำ แต่มาที่ไทยอ่ะแค่คุณมีพาสปอร์ตเข้าเมืองแบบถูกกฎหมายมึงจะไปนอนใต้สะพานลอยก็ได้ไม่มีใครด่ามึงหรอกหรือจะไปนอนวัดก็ได้แต่ลาวไม่ใช่นะครับลาวเนี่ยจริงๆนะเอาจริงนะลาวเนี่ยสามารถเป็นประเทศที่มีเงินได้นะรวยได้นะแต่แก้กฎหมายหน่อยนะครับผม แล้วก็บังคับใช้กฎหมายแบบจริงจังเท่านั้นนะไม่ต้องรอให้จีนมาช่วยสร้างประเทศหรอกครับ ไม่ต้องรอให้จีนมาช่วยสร้างประเทศสร้างอะไรหรอกจริงลาวก็ทำได้นะครับรวยจริงๆแต่ผู้นำลาวมัน กลัวเสียอำนาจเท่านั้นแหละครับผม กลัวเสียอำนาจ ผู้นำลาวนะ อ่ะก็เพื่อนๆฟังคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องมุมมองเพื่อนบ้านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลานะเพื่อนๆนะพบกันคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีนะครับ